เอากระดาษทิชชู่ปะ
น่ารักเดี่ยวเมื่อวานก็น่ารัก
อุ้ย
ตอนใส่ขาข้อ
อยากกัดฟันได้ป่ะอ้ำอ้ำ
ตอนไหนน่ารักนะ
เฮ้ยวันนี้หน้าสดจริงจังนะเนี่ย
เอาเมื่อวานเขาก็ใส่มา
ไม่มีคิ้วเลยอ่ะแล้วคือเพิ่งโดนกันคิ้วไปไงไอตอน
หน้าสดหน้าสด
reunion อ่ะ
เออ นานๆเห็นที
มีคนถามแล้วนั่นอะไรไม่ใช่คิ้วเหรอ
ไม่ไม่ อันนั้นเป็น
ปกติหนูก็มีแต่ว่าหนูโดนกันก่อน
อ่าไหนบอกจะถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว
บุ๋มสว่างปะ
สดมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ไม่
อันนี้ก็มืดไปใช่ไหม
อันนี้เมื่อกี้ดีกว่าพี่ว่า
เอาไม่ดีกว่า
สดอ่ะ
ไปไปไม่เป็นเลย
พี่ว่าบอกว่าไม่รู้จะถ่ายยังไง
เอาฝั่ง
พี่ว่ามันไม่เกี่ยวกับฟัน
อุ้ยแรงอ่ะ อันนี้แรงกว่า
อ่าโอเค เนี่ย โอเคเลย
พี่ว่าใจเย็นนะ
ไม่มีคิ้วอ่ะ
เอาแนนรถเข้า
เยอะรู้นี่รู้นี่
ไม่อยากถ่ายกับใครเลยอ่ะ
แนนมารูนี้